สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศภาคเย็นนะคะ ประจำวันพุธที่ 12 ตุลาคมกับนุ้ยค่ะ พร้อมกับประกาศเตือนภัยจากกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 1 นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้นนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยนะคะ ฝากกดถูกใจกดติดตามและแชร์ให้นุ้ยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากจีนค่ะ ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ทำให้บริเวณดังกล่าวนะคะ มีฝนน้อยค่ะ โดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ แล้วก็ร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนกลางทำให้ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนตกต่อเนื่องค่ะ ในระยะนี้ ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวนะคะ ระวังอันตรายค่ะ จากฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วยค่ะ และตอนนี้เรามาฟังประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากันค่ะ เรื่องหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ฉบับที่ 1 นะคะ ลงวันที่ 12 ตุลาคม 2565 หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณหัวเกาะประเทศฟิลิปปินส์มีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนกลาง ในคืนนี้ค่ะวันที่ 12 ตุลาคม และคาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นและเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางค่ะ ในช่วงวันที่ 13 ถึง 14 ตุลาคมนี้ ส่งผลทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนเพิ่มขึ้น โดยมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดมุกดาหาร กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ในช่วงวันที่ 14 ถึง 15 ตุลาคมค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายนะคะ จากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสมค่ะ ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วยค่ะ จบพยากรณ์อากาศและพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้าพรุ่งนี้ตอนเช้านะคะสำหรับคืนนี้นอนหลับฝันดีค่ะ บ๊ายบาย